ครับผมสวัสดีครับผมหมอโอนะครับ อ่าวันนี้เดี๋ยวจะพามามาดูเคสรักษาเคสหนึ่งนะครับ ก็ท่านเดินทางมาแต่สุราษฎร์ธานีว่าเดี๋ยวต้องถามอาการท่านก่อน ครับผมว่าท่านมีอาการแบบไหนยังไงแบบเนี้ยแล้วก็ค่อย อ่ามามาบอกท่านว่าท่านโดนอะไรถูกแบบไหนเนี่ยต้องเช็คก่อนนะครับเพราะว่าหมอก็คุยกับท่านแล้วล่ะเช็คอาการตรวจสอบทุกอย่างครับผมแล้วก็ ค่อยทำการรักษาว่าเราจะแก้ยังไงว่าท่านมีรูไหมเพราะว่า พวกที่ถูกคุณไสยหรือว่าถูกสิ่งลี้ลับพวกเนี้ยครับผมจะมีรู อ่ารูเนี่ยมันจะมันจะมีอ่าก็คือเจาะเข้ามือหรือว่าเท้าครับผม ก็อาจจะอ่าดวงชะตาตกอ่ามันเปิดเองถูกลมเพลลมพัดแบบนี้ครับผมหรือว่า อ่าอาจโดนคนกระทำแบบเนี้ยครับผมก็คือกระทำทำให้เปิดแบบเนี้ย อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปพบกับท่านเลยนะครับ
กูสิเก่งแฮนี่ มึงก็เก่งแฮ หืม
มาแต่ไส
ครับผม อืมก็คือ มาหาผมแล้วก็ ก็คือมีความรู้สึกตรงตรงที่เดินทางมารถแล้วก็มีความรู้สึกว่าร้อนขามาก
ร้อนเหมือนกับตั้งบนไฟเลย
ครับผมแล้วทีนี้ก็มีภาพผมปรากฏขึ้น